กรณีรับบำนาญเท่ากับเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณอายุ ราชการหาร 50 กรณีนี้จะได้รับเงินทุกเดือนจนกว่าจะเสียชีวิต และยังมีสิทธิได้รับ 1. ค่ารักษาพยาบาลของตนเองคู่สมรสและบิดา มารดาบุตรอายุไม่เกิน 20 ปี 2. ค่าเล่าเรียนบุตรเบิกได้ถึงอายุ 25 ปี 3. บำเหน็จดำรงชีพเท่ากับเงินบำนาญคูณ 15 เท่า เมื่อเกษียณได้รับเลย 200,000 บาท เมื่ออายุครบ 65 ปีขอรับได้อีก 400,000 บาทรวม 2 ครั้งไม่เกิน 600,000 บาท แต่ทั้งหมดนี้ไม่เกิน 15 เท่า ของเงินบำนาญ 4. เงินช่วยพิเศษ ถึงแก่กรรม เท่ากับเงินบำนาญคูณ 3 เท่า มอบให้กับผู้ที่ผู้รับบำนาญแสดงเจตนาหรือทายาทตามกฎหมาย 5 เงินบำเหน็จตกทอด ถึงแก่กรรม เท่ากับเงินบำนาญ คูณ 30 เท่าลบเงินบำเหน็จดำรงชีพที่เบิกไปแล้ว